ดูเหมือนว่าณตอนนี้ทัพรอสโซเนรีจะไม่ยอมวางมือในดีลของลาสมุส ฮอยลุนด์ง่ายๆแล้วล่ะครับ เนื่องจากล่าสุดได้มีการรายงานจากสื่อดังอย่าง Sky Sport ได้ออกมาเปิดเผยว่าทางมิลานครับพวกเขายังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องในการเจรจากับลาสมุส ฮอยลุนด์ศูนย์หน้าชาวเดนมาร์กของทางแมนยูไนเต็ดซึ่งนอกจาก Sky Sport แล้วครับยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมจากสื่อในอิตาลีได้ระบุว่ามิลานกำลังอยู่ระหว่างการพูดคุยกับตัวแทนของนักเตะและพยายามที่จะโน้มน้าวใจให้ดาวยิงเลือดโคนมรายนี้ย้ายเข้ามาค้าแข้งในถิ่นซานซิโร่ ซึ่งจากการรายงานของสื่อครับได้บอกว่าฐานะของเอซีมิลานได้ทำการติดต่อครั้งแรกกับทีมงานของฮอยลุนด์เพราะไม่ว่าจะเป็นกับทั้งตัวนักเตะหรือตัวแทนของพวกเขาก็พร้อมเปิดรับฟังข้อเสนอจากมิลานอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าณปัจจุบันนั้นฐานะของตัวนักเตะยังไม่มั่นใจอย่างเต็มที่ที่จะย้ายไปค้าแข้งในเซเรียกับมิลานแต่ก็ดูเหมือนว่าตัวเขาจะพร้อมรับฟังข้อเสนอและเปิดโอกาสให้ทางมิลานพยายามที่จะโน้มน้าวใจตัวเขาได้ในขณะเดียวกันครับทางด้าน Sky Sport ยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ดูพร้อมที่จะปล่อยฮอยลุนออกไปในรูปแบบสัญญายืมตัวพ่วงกับออปชั่นซื้อขาดโดยพวกเขาได้ตั้งค่าตัวของนักเตะเอาไว้ที่ราวๆ 35-40 ล้านยูโร และพอตัดภาพกลับมายังทางด้านของมิลานเองครับทางสโมสรก็เหมือนจะพร้อมเสริมกองหน้าให้กับมัสซิมิเลียโน อัลเลกรีเทรนเนอร์คนใหม่ให้ได้เร็วที่สุดเพื่อที่พวกเขาครับจะมีเวลาเสริมความแข็งแกร่งก่อนที่ฤดูกาลใหม่นั้นจะเปิดขึ้นในวีคหน้านั่นเองครับทั้งนี้ครับแม้ว่าณปัจจุบันทางด้านของฮอยลุนเขาจะยังคงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของทางเอซีมิลานแต่เขาก็ไม่ใช่เป้าหมายรายเดียวที่ทัพเนรัสซูรี่ได้เล็งเอาไว้เพราะนอกจากนี้ครับยังมีชื่อของดาวยิงชาวเซอร์เบียอย่างดูซานวลาโฮวิชของทางไอมาลายูเวนตุสอีกคนที่อยู่ในลิสต์แถมว่ากันว่าสำหรับวลาโฮวิชแล้วในตอนนี้ก็ได้มีการเจรจาเบื้องต้นกับทางมิลานไปแล้วด้วยเช่นกันถึงตอนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่าในท้ายที่สุดแล้วศูนย์หน้าคนใหม่ของทางมิลานนั้นจะเป็นใครแต่ก็เชื่อว่าด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิดแบบนี้คงจะไม่พ้น2รายชื่อที่เพิ่งกล่าวไปและเป็นเป้าหมายอย่างแน่นอนเลยครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ